นี่คือผลไม้ที่หากินได้ในช่วงโควิดครับพี่น้อง คนทุกข์คนยากคือจังพวกเฮาก็ต้องกินผลไม้แบบนี้แหละครับ อันแรกนี่คือตะลิ่งปิง บ่มีปัญญาไปซื้อบักทุเรียนดอกพี่น้อง แม่นอยากกะอืนน้ำลายอึกอึกไปก่อน กินตะลิ่งปิงนี่ล่ะเฮ็ดจังไดครับ ของมันแพงครับ ไปแตะไปต้องไปยอหยังก็บ่ได้ครับ แพงหลายพี่น้อง นี่คือผลไม้ชนิดแรกนะครับ ที่สามารถหากินได้ในช่วงโควิดนะครับ พี่น้องมากินน้ำอาจารย์คมเด้อ ตะลิ่งปิงครับพี่น้อง ตะลิ่งปิง ชนิดที่สองนี่คือบักนาวครับพี่น้อง ห้าพยากกินสมกินแสวครับ คืออยากกินบักปาง คืออยากกินบักสมเขียวหวาน กะมากินบักนาวนี่แหละแทน ดกหลายนะครับ นี่คือผลไม้ชนิดที่สองที่หากินได้ครับ นี่คือบักนาว มาเอาบ้านอาจารย์คุ้มเด้อพี่น้องเด้อครับ ขนไปสามขั้นรถสิบล้อก็บ่หมดดอก <laughs> ดกหลาย กินมันบักนาวนี่ละ ห้าคือจะกินบักสมเขียวหวาน <laughs> ชนิดที่สามนี่คือบักเขียบครับพี่น้อง บักเขียบ เฮาคนทุกข์คนยากพอหากินได้อยู่ ผู้ใดอยากกินบักเขียบก็มา เอาอยู่บ้านอาจารย์คมครับ ปลูกหลายคักบักเขียบนะครับ อยากกินผลไม้แนวอื่นอยู่ตลาด อย่าไปแตะ อย่าไปต้องครับ ไปถามแล้ว มันสิเสียความรู้สึก มันสิเสียใจ เพราะว่าบ่มีเงินซื้อเขาเจ้ามากินบักเขียบนี่แหละพี่น้อง นี่คือผลไม้ชนิดที่สามที่หากินได้ในช่วงโควิดนะครับ คุณเนื้อเพิ่นปลูกไว้ กินได้บ่ต้องซื้อครับ <laughs> อืมหวานอยู่ <laughs> เอาอยากกินผลไม้หวานๆก็มากินบักเขียบนี่ละ ไปซื้อแนวอื่น มันบ่มีเงินซื้อหรอกพี่น้อง ส่วนนี้ก็คือผลไม้ชนิดที่สี่พี่น้อง ที่หากินได้ในช่วงโควิดนะครับ ผู้ใดบ่มีก็มาเอาครับ บักกูด หาอยากไปบีบใส่แก้ว หาอยากไปบีบใส่บวงปลาแดก หรือว่าหาอยากสาหัวครับ ไปซื้อแชมพู บักกูดมันแพงพี่น้อง ก็มาบิดเอากูดสดๆนี่ละ ปาดบีบในออก ปาดเอาในออก บีบน้ำมาสาหัวครับพี่น้อง นี่คือผลไม้ชนิดที่สี่ที่เขาหากินได้ในช่วงโควิด ไปซื้อแชมพูสิว่าแพงอีกละ <laughs> ส่วนนี้ก็เป็น บักนาวพันเมตรเจ็บครับพี่น้อง นี่ก็เป็นผลไม้ที่หากินได้ในช่วงนี้นะครับ ผู้ใดบ่มีก็มาเอาเด้อ สงสัยเป็นบักนาวสีครับพี่น้อง เป็นบักนาวเตี้ยบักนาวต่ำ จากต่ำบ่ต่ำจนสิจูดินนะครับเบิ่งเอานะครับ นี่ละ ผลไม้ที่คนทุกข์คนยากหากินได้ในช่วงโควิดนะครับ คุณเต็มอากลากอยู่ <laughs> ส่วนนี้ก็คือผลไม้ชนิด ที่หาครับที่หากินได้นะครับ ในช่วงโควิด นี่คือบักเขีย บักเขียคืนครับ หากินได้ง่ายๆพี่น้อง อยู่ข้างทางหน้าบ้านอาจารย์คมนี่แหละอืมนี่ เฮ็ดจังไดมันบ่มีเงินซื้อผลไม้แซ่บๆกินก็ต้องกินบักเขียคืนนี่แหละแต่ว่าต้มใส่น้ำปลาแดกกินกับป่นปูป่นปลาห่วยว่ามันเท่านั้นเด้ล่ะหันบอกไปแล้วก็เลย <laughs> ส่วนนี้คือผลไม้ชนิดที่หกครับพี่น้อง สิว่าผักก็ได้ว่าผลไม้ก็ได้ครับผักเกษตรนะครับ แม่บ้านเพิ่นปลูกไว้อยู่ กำแพงบ้านนี่ล่ะ หากินได้ง่ายๆครับ เฮาบ่มีปัญญาซื้อสตอมากินก็กินผักเกษตรนี่ล่ะพี่น้องแซ่บคือกัน ส่วนนี้ก็คือผลไม้ชนิดที่เจ็ดครับพี่น้องที่หากินได้ง่ายๆครับ ในยุคของโควิดนะครับบักย่อมพี่น้อง บักย่อมครับดกหลาย อันนี้อยู่บ้านเม็ดตื้อนะครับผู้ใดอยากได้ก็มาเอาครับบ่ได้แพงเด้บ่ได้ขายนะครับบ่ได้ขาย หากินมันจังซี่ล่ะครับพี่น้อง เฮ็ดจังไดครับ ผลไม้บ้านเฮามันมีหลายอย่างอยู่ บักย่อมครับผลไม้ชนิด ที่เจ็ด ที่หากินได้ ในช่วงโควิด ส่วนนี้คือผลไม้ชนิดที่แปดครับพี่น้องที่หากินได้ง่ายๆครับกล้วยครับพี่น้องครับกล้วยมีประโยชน์หลายเด้อกล้วยครับ เอา อย่าไปยามันถอผลไม้ที่มันแพงครับกินกล้วยนี่แหละครับหวีละสิบบาทหวีละ สิบห้าบาท <laughs> นี่คือผลไม้ชนิด ที่เก้าครับพี่น้องครับ ฟักเข่านะครับฟักเข่า ที่ เฮาหากินได้ครับ หากินได้อยู่ไสวะตีหากินได้อยู่บ้านอาจารย์คมครับแม่บ้านเพิ่นปลูก ดกหลายครับ อันนี้สุกแล้ว บ่ต้องเพิงผ้า ผลไม้ตลาดครับมันแพงครับ หันเบาไปแล้วนี่ กินฟักเข่านี่ก็ได้นี่ล่ะหน่วยก็คือบักทุเรียนอยู่ <laughs> บ่กล้าไปหยอครับพี่น้องบักทุเรียนแพงหลายโอ้ยเอากินบักฟักเขานี่แหละครับในช่วงที่มันบ่มีเงินมีทองครับ เดี๋ยวมีก็จังไปหาซื้อกินครับผู้ใดอยากกินหมากทุเรียนก็เลยเอา นี่คือผลไม้ชนิดที่เก้าที่หากินได้ครับ ส่วนนี้ก็คือผลไม้ชนิดที่สิบครับที่หากินได้ครับ มาเอาอยู่บ้านอาจารย์คมเด้อครับ แตงแคนตาลูปพี่น้องแม่บ้านเพิ่นปลูกไว้นะครับนี่ก็หากินได้บ่ต้องไปซื้อข้าเจ้านะครับผู้ใดอยากได้มาเอา แตงแคนตาลูปครับ หันเข้าไปทางสกลนครแถวอำเภอพะนาในความห้วย ว่ามันดกคักหลายคักครับเขาเจ้าว่างอยู่ข้างทางครับสงสัยเขาเจ้าปลูกเป็นอาชีพอันนี้เพิ่นปลูกเสริมดอกเพิ่นคืออยากปลูกเพิ่นเลยปลูกปลูกแล้วก็ได้ผลครับแตง แคนตาลูปพี่น้องครับผลไม้ชนิดที่สิบที่เราหากินได้ครับ นี่ก็เป็นผลไม้ชนิดที่สิบเอ็ดครับพี่น้องที่หากินได้ครับแม่บ้านเพิ่นปลูกไว้ครับอันนี้มันสุกแล้วอันนี้คือแตงจริงครับพี่น้องแตงจริงบ่เป็นแตงปลอมเด้ แตงจริงหรือว่าแตงไทยครับ ผู้ใดอยากก็มาเอาพี่น้องแต่ว่าหน่วยดิบมันตำแซ่บเด้อันนี้มันสุกแล้วสุกก็มี ตั้งแต่มะพร้าออกขูดในออกเอามาบวชครับ บวชบ่ได้บวชห่มผ้าเหลืองเด้พี่น้องครับบวช ใส่น้ำตาลใส่กะทินี่ละอืมเป็นของหวาน <laughs> กินของหวานแบบนี้ละกินแตงอันนี้แหละพี่น้องครับเดี๋ยวเบิ่งไปเบิ่งมามันก็คือแอปเปิลอยู่ห้าคืออยากแอปเปิล มันแพงหลายเฮาก็กินอันนี้แหละพี่น้องครับ กินแตงไทยนี่ละเอา แทนแอปเปิล หลายโพดครับพี่น้องครับอาหาร หรือว่าผลไม้ ของอีสานบ้านเฮา ที่บ่แพงนะครับหากินได้ในช่วงโควิด แต่ว่าคลิปนี้อาจารย์คมสิปิดไว้อยู่ที่ผลไม้ชนิดที่สิบสองครับ เป็นผลไม้ที่ หลักมากนะครับนี่คือบักฮุงครับบักฮุงสุก มืออื่นก็สุกครับพี่น้องตอนนี้มันแจนแจนอยู่ บักฮุงสุกมีประโยชน์หลายอย่างนะพี่น้องเด้อครับเป็นยาระบายน้ำผู้ใดทองผูทองยังก็เลย ครับพอกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขทุกคนครับความเจ็บจะสะได้ความไข่จะสมีครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนคลิปนี้ผมมีอย่างดอกพี่น้องครับแค่ ถ่ายพี่น้อง เบิ้งอยากถ่ายพี่น้องชมแล้วก็ให้พี่น้องคอมเมนต์มา เล่นน้ำซื่อๆครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันคอมเมนต์ได้แล้วพี่น้องครับแต่ว่าบางคอมเมนต์ก็เห็นครับบางคอมเมนต์ก็ ถือปิดกันอยู่ถึงแม้ว่าเห็นอยู่หน้าจอแต่ว่าบัตรสิเขาตอบก็ยังตอบบ่ได้อยู่ต้องเข้าใจด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณพี่น้องหลายๆกันแล้วกันไปแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ